รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมโชคดีสตูดิโอนะครับผม วันนี้ครับก็จะมารีวิวสินค้านะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมขออนุญาตแกะนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นสินค้าอะไรนะครับ ผมขอเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการแกะเลยนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมเลยนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับผม ครับเมื่อแกะถุงออกมาเลยนะครับ เมื่อแกะถุงออกมาแล้วครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับ แชนนะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับอันนี้จะเป็นที่วางนะครับ โต๊ะนะครับที่วาง ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าองค์ประกอบมีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นคู่มือ จะเป็นชั้นวางนะครับถ้าจะไม่ผิดตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเขาแถมอะไรให้เรามาบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะดูไปเรื่อยนะครับ เขาบอกว่าเป็นชั้นวางนะครับถ้าดูตามคู่มือนะครับ ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ คู่มือก็จะ ให้มานะครับตัวนี้เป็นชั้นวางนะครับ เดี๋ยวมาดูองค์ประกอบกันนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวนะครับ ตัวคัดของมันนะครับ อย่างนี้ครับ แต่ดูไปเรื่อยก่อนนะครับ แล้วก็จะมีนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวน็อตนะครับแล้วก็จะมีล้อหมุน ทุกอย่างนะครับอยู่ตรงนี้หมดนะครับ แถมมาให้เรานะครับก็ ตัวนี้เป็นตัวยึดนะครับผมนี่เป็นตัวยึด แล้วก็จะมีตัวฐานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวฐาน โอเคครับมีแค่นี้ครับผมหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู วิธีการประกอบกันเลยนะครับว่าเราจะประกอบยังไงนะครับ ครับผม step แรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ประกอบตามหมายเลขเลยนะครับ อันดับแรกเลยครับจะ ประกอบเหมือนกับหมายเลขหนึ่งนะครับก็จะ ประกอบตัวขานะครับตัวนี้จะ แยกตัวขาออกก่อนนะครับโอเคนะครับ step แรกนะครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบนะครับ ประกอบเข้าแบบนี้นะครับประกอบฐานก่อนนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ให้เราทำการ ประกอบตามคู่มือครับที่เขาให้มาเลยนะครับเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการขันน็อตเข้านะครับ เดี๋ยวเรารับชมไปเรื่อยนะครับ ว่าเราจะประกอบอันไหนไปบ้างนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะทำยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการนะครับ ประกบเข้าแบบนี้นะครับ เมื่อได้ฐานมานะครับ ก็จะตั้งประกบเข้าแบบนี้นะครับ ตามคู่มือที่เขาให้มานะครับ เราจะดูตามคู่มือไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อทำการประกบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการขันน็อตนะครับ เมื่อเราประกบเสร็จแล้วเราก็จะทำการขันน็อตนะครับ ขันน็อตเข้าแบบนี้นะครับ ขันน็อตต้องขันทั้ง4มุมเลยนะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่5นะครับ เราจะทำการใส่ ตัวล็อกฐานเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่5นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ตัวล็อกฐานลงไปนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีรูให้เรานะครับ รูจะมีอยู่ทั้ง4มุมนะครับ นี่จะเป็นรูนะครับ ให้เราใส่ ตัวนี้เป็นตัวล็อกฐานนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำการใส่น็อตแล้วครับเราก็จะทำการขันน็อตนะครับ ทีนี้เมื่อเรา ประกบเข้า4มุมแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวฐานนะครับ ตัวโครงฐานนะครับ ใส่กากบาทเข้าไปนะครับ ตัวนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการใส่ล้อเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อลากนะครับ ล้อนะครับจะให้มาแค่2ล้อนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ตรงมุมนี้ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการประกอบนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่7แล้วนะครับ จะประกอบเข้าแบบนี้นะครับ ให้มันเป็น ตัวแบบนี้นะครับ จะประกอบเข้าหากันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ประกบนะครับ ตัวนี้ เพื่อทำให้เป็นลิ้นชักนะครับ ประกบขึ้น2ฝั่งนะครับ ก็จะขันน็อตนะครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องประกบขึ้นเหมือนกันนะครับ เพื่อเราจะทำเป็นลิ้นชักนะครับ ครับผม สำหรับ ถ้าเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้จะมีอยู่3ลิ้นชักนะครับ อันนี้จะเป็นตัวลิ้นชักทั้ง3ตัวนะครับ ก็จะประกอบออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ทั้ง3อันนะครับ ลิ้นชัก ต่อไปนะครับ เราจะทำการ ประกอบเข้ากับไปตัวฐานนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมเลยครับ ว่าจะประกอบยังไงนะครับ ครับผมหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีอยู่3อันนะครับ อันที่3ผมได้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ผมได้ทำการใส่เข้าไปแล้วครับ1อัน เดี๋ยวเราจะมาทำการใส่นะครับ ตัวที่2เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปกับตัวฐานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูวิธีการใส่เลยนะครับ มาดูเลยนะครับ ก็ยกขึ้นมาแล้วก็เราก็ใส่ให้มันตรงกับตัว ลิ้นชักตัวนี้นะครับ นี่ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ โอเค ครับ แล้วก็เราจะใส่ตัวข้างบนเข้าไปนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นช่องนี้นะครับ ใส่ให้มันลง แบบนี้นะครับโอเคนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เป็นชั้นวางของนะครับ เอาไว้ใส่ พวก สินค้าเอาไว้ใส่พวก ถ้วยชามหรือว่าใส่หนังสือใส่อะไรก็ได้นะครับ มันเป็นชั้นวางของนะครับ ผมโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบ การรีวิวนะครับผมชั้นวางของนะครับ สั่งจากแอป Shopee นะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องโชคดีสตูดิโอก็ขอจบการรีวิว ชั้นวางของมาเพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปต่อไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ